BTR สาม อี หนึ่ง ของยูเครนไม่ใช่แค่รถลำเลียงพลเกราะธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่น ความทันสมัยและการพัฒนาทางทหารในประเทศที่ต้องเผชิญกับสงครามยุคใหม่มาอย่างต่อเนื่องตลอดทศวรรษที่ผ่านมา ในสนามรบยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองและการสู้รบแบบไฮบริด ยูเครนจำเป็นต้องคิดใหม่และสร้างใหม่ และ BTR สาม อี หนึ่ง คือหนึ่งในผลลัพธ์ของการปรับตัวนั้น แม้จะมีพื้นฐานมาจาก BTR แปดสิบ สมัยโซเวียต แต่ BTR สาม อี หนึ่ง ถือเป็นการพัฒนาใหม่ทั้งหมดมีการใส่เทคโนโลยีตะวันตกเข้ามา ปรับปรุงเกราะป้องกันและติดตั้งระบบอาวุธที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ผลิตโดยโรงงาน KharkivMorozov Machine Building Design Bureau ของยูเครนรถเกราะล้อยางคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับสนามรบยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทุ่งโล่งเมืองที่แออัดหรือถนนทุรกันดาร จุดเด่นแรกคือความคล่องตัว BTR สาม อี หนึ่ง ใช้ระบบขับเคลื่อน แปด ล้อ แปดคูณแปด พร้อมเครื่องยนต์ดีเซลจากดอยซ์ของเยอรมนี หรือในรุ่นใหม่จะใช้เครื่องยนต์ ยู ที ดี ยี่สิบ ขนาด สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าที่ผลิตในยูเครนเองทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และมีแรงบิดสูงในการขับเคลื่อนผ่านสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก รถคันนี้ยังสามารถลอยน้ำได้เต็มรูปแบบ โดยใช้ใบพัดน้ำด้านหลังสองตัวทำให้สามารถเคลื่อนที่ผ่านแม่น้ำ ลำคลองหรือพื้นที่น้ำท่วมได้ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบในการรบในพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมซับซ้อน ในด้านการป้องกัน BTR สาม อี หนึ่ง ได้รับการปรับปรุงให้เหนือกว่ารุ่นโซเวียตดั้งเดิม ตัวถังทำจากเหล็กเชื่อมทั้งคัน ให้การป้องกันในระดับ STANAG ระดับ สองถึงสี่ ขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นเพียงพอในการต้านทานกระสุนปืนเล็ก อนุภาคจากระเบิดและสะเก็ดจากอาวุธแรงสูงบางรุ่นยังติดเกราะปฏิกิริยาหรือเกราะผสมเซรามิกเพิ่มอีกชั้น เพื่อเสริมความทนทานต่อ อาร์ พี จี และหัวรบแบบเจาะเกราะ ภายในรถรองรับลูกเรือ สาม นายและทหารติดอาวุธเต็มรูปแบบอีก หกถึงแปด นายพร้อมที่นั่งกันแรงระเบิดและระบบการจัดวางที่เอื้อต่อการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็ว การลงจากรถภายใต้แรงกดดันหรือระดมยิงต้องทำได้รวดเร็ว ซึ่งรถคันนี้ตอบโจทย์อย่างมาก จุดแข็งที่ทำให้ BTR สาม อี หนึ่ง โดดเด่นที่สุดคือพลังการยิงโดยติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติ บี เอ ยู ยี่สิบสาม เอ็กซ์ สอง พร้อมปืนใหญ่กลคู่ขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ที่สามารถยิงใส่ยานเกราะเบาทหารราบและเฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำได้อย่างแม่นยำ ยังไม่หมดแค่นั้นรถคันนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ข เครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และในหลายรุ่นยังมีจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง barrier หรือคอมพัวติดตั้งด้านข้างช่วยให้รถลำเลียงพลธรรมดาธรรมดากลายเป็นยานเกราะรบที่สามารถต่อกรกับรถถังหลักหรือเป้าหมายที่มีเกราะหนาได้จากระยะไกล ระบบควบคุมการยิงก็ล้ำไม่แพ้ใคร โดยใช้กล้องอินฟราเรด ระบบตรวจจับเป้าหมายกลางวันกลางคืน เลเซอร์วัดระยะ และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน ช่วยให้การเล็งเป้ายังคงแม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่หรืออยู่ในสภาพแสงน้อย ภายในปี สองพันยี่สิบหก BTR สาม อี หนึ่ง ได้รับการติดตั้งระบบการรบดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับโดรน รถถังหลักและหน่วยรบภาคพื้นดินทำให้การสื่อสารและการประสานงานรวดเร็ว ทันสมัยและแม่นยำยิ่งขึ้น ในช่วงสงครามยูเครน BTR สาม อี หนึ่ง ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเชื่อถือได้ทั้งในเมืองแบ็กมูตอ ป่าในลูฮันส์หรือแนวหน้าที่โหดร้ายที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลายครั้ง BTR สาม อี หนึ่ง สามารถยืนหยัดสู้ได้ แม้ต้องเผชิญกับ บี เอ็ม พี และ บี ที อาร์ รุ่นใหม่ของรัสเซีย แม้จะมีจุดอ่อนเช่นระดับเกราะที่ไม่เพียงพอสำหรับต่อต้านอาวุธต่อต้านรถถังหนัก หรือโครงสร้างที่ค่อนข้างสูงแต่ก็สามารถชดเชยได้ด้วยยุทธวิธีการเคลื่อนที่ที่รวดเร็ว และการใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ ในด้านการส่งออก BTR สาม อี หนึ่ง ถือเป็นความสำเร็จอย่างแท้จริง ประเทศไทยเป็นหนึ่งในลูกค้ารายสำคัญ โดยกองทัพบกไทยสั่งซื้อรถรุ่นนี้จำนวนมาก เวอร์ชันที่ส่งมาประเทศไทยมีการปรับปรุงระบบควบคุมให้เหมาะกับภูมิประเทศ และได้รับคำชื่นชมเรื่องความทนทาน การดูแลรักษาง่ายและค่าใช้จ่ายที่ต่ำตลอดอายุการใช้งาน ประเทศอื่นๆ เช่นไนจีเรียเมียนมาและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ให้ความสนใจในรถรุ่นนี้หรือมีการสั่งซื้อแล้วในบางกรณี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมยานเกราะของยูเครนยังคงแข่งขันได้ในเวทีโลก อีกจุดแข็งของ BTR สาม อี หนึ่ง คือการเป็นแพลตฟอร์มที่ดัดแปลงได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถสั่งการรถพยาบาลรถติดปืนครกหรือรถลาดตระเวนทำให้สามารถตอบโจทย์หลายภารกิจในสนามรบได้ด้วยโครงสร้างพื้นฐานเดียว ในปี สองพันยี่สิบหก BTR สาม อี หนึ่ง ไม่ใช่แค่ทางเลือกสำรอง แต่มันคือยานเกราะที่ได้รับการปรับแต่งอย่างดี ให้สามารถสู้รบในสนามรบสมัยใหม่ ยูเครนยังคงพัฒนาต่อยอดด้วยการติดตั้งระบบต่อต้านอากาศยานแบบ Active การควบคุมด้วย เอ ไอ และการเชื่อมต่อกับระบบ ยู เอ วี แม้ในอนาคตจะมีแพลตฟอร์มใหม่อย่าง บี ที อาร์ สี่ หรือรถรบทันสมัยจากตะวันตกเข้าประจำการมากขึ้น แต่ BTR สาม อี หนึ่ง ก็จะยังคงมีบทบาทในภารกิจสนับสนุน การฝึกหรือแม้แต่การส่งออก เพราะในโลกที่สนามรบเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ยานเกราะที่ดีไม่จำเป็นต้องแพงหรือใหม่ที่สุด แต่อยู่ที่การใช้เทคโนโลยีให้คุ้มค่า มีความยืดหยุ่นและอยู่ในมือของนักรบที่มีประสบการณ์ และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ BTR สาม อี หนึ่ง เป็นหนึ่งใน Battle Beast ของจริง ขอบคุณที่รับชม BattleBeastsThailand ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณและกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานเกราะเด็ดๆอีกมากมายเจอกันคลิปหน้าอย่าลืม อยู่ให้ปลอดภัยและพร้อมรบเสมอ